สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับวันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องทุกท่านนะครับมานะฮะมาเปลี่ยนคันนาเล็กที่มีแต่หญ้านะครับมาปลูกป่าบนคันนาใหญ่กันนะครับ คันนาเล็กที่มีแต่หญ้านะครับเมื่อก่อนนี่ก็จะเป็นคันนาเล็กๆนะครับก็จะ ช่วง หน้าแล้งหรือไม่ก็ช่วงอื่นๆนั่นแหละอื่นๆนะทุกทั้งปีอ่ะนะก็จะไม่มี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตรงนั้นนะครับทีนี้เราก็ มาเปลี่ยนคันนาให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะเพื่อที่เราจะได้มา ปลูก นะครับของอยู่ของกินนะหรือว่าก็ปลูกต้นไม้นะครับอย่างของผมเนี่ยปลูกต้นไม้นะครับปลูกไม้ป่านะครับก็จากคันนาเล็กๆที่มันมีแต่หญ้าเจ้าชู้บ้างเดินไปก็หญ้าเจ้าชู้ติดขาบ้างนะฮะหญ้าคาบ้าง นะเดินไปก็บาดแขนบาดขา นะครับเราก็มาเปลี่ยนคันนาให้มันใหญ่ขึ้น นะครับใหญ่ขึ้นก็ใหญ่แค่ไหนก็สุดแล้วแต่พี่น้องนะครับจะมีความสามารถนะครับส่วนของผมนี่ก็ มีความสามารถแค่ประมาณสองเมตรห้าสิบ นะครับเพราะว่าด้วย ทุนการทำที่ยังน้อยอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรก็มาปลูกต้นไม้เลย นะหลังจากที่หน้าไม่ได้ทำนานะครับคันนาตรงนี้ของเรานะครับ ก็ยังมี สิ่งที่ให้เราได้รอนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยเป็นคันนาทิ้งไว้เฉยๆนะฮะไม่มี ประโยชน์อะไรนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนคันนาให้มันใหญ่แล้วก็ของผมก็มาปลูกต้นไม้บนคันนาหลากหลายชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เป็นอะไรปลูกมั่ว <laughs> นะครับปลูกอะไรก็ได้ที่หามาได้นะครับมีประดู่มีพยุงมีมะฮอกกานี มียางนามีไม้แดง นะครับ มีมะขามป้อมด้วยนะก็มีอะไรก็ได้ที่หามาได้นะครับก็ปลูกไปแต่พื้นที่ตรงนี้ของผมเนี่ยมันจะถูกกับ ประดู่ นะครับแล้วก็พยุง ไม้แดง นะยางนานี่อ่าไม่ค่อยโตนะครับผมก็พื้นที่มันเป็นที่ดอนมันก็จะถูกกับตัวนี้มะฮอกกานีก็โอเคนะครับปลูกไปตัวนี้ข้างหลังผมก็ประมาณเข้าสองปีนะครับก็ไม่มีการดูแลอะไรเลยหน้าแล้งก็ไม่ได้รดน้ำนะครับปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะครับอาศัยว่าเวลาใส่ปุ๋ยข้าวนี่แหละก็หวานหวานมาหน่อยหวานบนคันนาหน่อยนี่ก็ข้อดีนะครับข้อดีของการ ปลูกป่าหรือว่าปลูกพืชบนคันนานั่นก็คือว่าเวลาเราหว่านปุ๋ยเมื่อก่อนนะคันนาเราธรรมดาเนี่ยเรากลัวมากเลยกลัวที่จะหว่านมันมาโดนคันนาเนาะเสียดายปุ๋ยนะทุกวันนี้ไม่ต้องเลยนะครับหว่านข้าวมาก็ซัดเลยซัดให้เลยคันนาเลยนะเพราะว่าบนคันนาของเราก็ยังมีพืช นะครับที่รอการเจริญเติบโตนะครับแล้วหน้าแล้งที่เราทำนาเสร็จไปแล้วเนี่ยปุ๊บ เราสามารถที่จะนำฟาง ในงานนาของเรานั่นแหละนะครับนำฟางในงานนาของเรานะมา ห่มดินนะมาห่มต้นไม้เราได้อย่างง่ายดายเพราะว่ามันอยู่ใกล้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข้อดี นะครับเราไม่ปล่อยให้เป็นคันนาเล็กเหมือนเดิมเรามาทำคันนาที่ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะเราได้ปลูกของได้มากขึ้นหน้าฝนนี่ก็ปลูกได้หมดเลยนะครับบนคันนาพริกมะเขือ เอ่อหรือว่ามะละกออะไรก็สุดแล้วแต่นะครับแต่ละท่าน นะครับจะขยันแค่ไหนนะฮะส่วนผมไม่ค่อยขยันเลยนะ <laughs> ผมก็ปลูกต้นไม้ป่าก็รอความร่มเงาแล้วก็จะมาทำ ประโยชน์จากเขานั่นก็คือว่าดอกของป่านะ นะครับดอกของป่าก็จะเป็นเห็ด อืมเป็นกระเจียวนะครับแล้วก็จะมีมดแดงด้วยก็ใช่แล้วก็มีอื่นๆอีกตามมาใน อาหารที่มาจากป่าก็ต้องมาจากการปลูกต้นไม้นั่นแหละกล้องก็จะล้มนะครับลมก็พัดนะฮะสู้ต่อไปพี่น้องครับยุคโควิดออกไปไหนไม่ได้ก็จะขอทำคลิปอยู่แบบนี้ นะครับอยู่ที่สวน <laughs> อยู่ที่สวนของตัวเองเนี่ยเดี๋ยวจะวนไปวนมาแล้วก็จะวนไปวนมาแล้วก็วนมาวนไปเรื่อยๆนะครับขอให้ได้มีคลิปส่ง YouTube เขานะฮะเขาจะได้เอ่อให้คนเห็นเรามากขึ้นนะครับก็อาจจะได้มีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน <laughs> แล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงของการดูโอ้โหซึ่งมันยากมากนะผมว่ามันยากผมก็จะต้องขยันทำแบบนี้แหละนะครับก็ช่วงที่เราทำงานด้วยก็มีเวลาว่างนิดหนึ่งก็มาถ่ายคลิปนี่แหละโอเคนะครับวันนี้ผมปลูกเปลี่ยนคะนาเล็กให้ที่มีแต่หญ้ามาปลูกป่าบนคะนาใหญ่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆพี่น้องก็ไปลองดูนะครับมันเป็นการเพิ่ม มูลค่าให้คะนาของเราด้วยนะเพราะว่ามือหนึงต้องจับขาตั้งกล้องไว้ <laughs> นะครับเพราะว่า เอ่อ หลังจากที่เราปลูกต้นไม้นะอย่างผมปลูกต้นไม้เนี่ยนาเราก็สามารถที่ทำได้ยาวเลยนะครับ เจ็ดแปด ปี แต่ถ้าเราปลูกหนาๆนะภาษาคนแก่เขาปลูกหนาๆนะภาษาใหม่เขาจะปลูกทีๆต้นมันก็จะแข่งกันสูงโปร่งมันก็ไม่มีผลเลยนะครับกับคำว่าหงำที่นานั่นเองนะเพราะผมไปดูมาหลายแปลงแล้ว นะครับแต่ถ้าเราปลูกต้นเดียวๆเดียวๆเนี่ย มันจะพุ่มใหญ่พุ่มมันจะใหญ่นะครับแล้วมันก็จะทำให้หงำข้าวเม็ดข้าวลีบนะครับแต่ของผมยังไงผมไม่ซีเรียสนะครับเรื่องการหงำหรือไม่หงำเพราะผมคิดว่าประโยชน์ที่มันได้จากตรงนี้มันมากกว่านะฮะที่เราจะเสียไปนั่นเองนะครับหรือไม่บางทีถ้าเกิดว่าระยะเวลาหนึ่ง ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ใช่ที่ชี้ที่ <laughs> อาจจะไม่ใช่ใช่ที่ทำนาอาจจะเปลี่ยนเป็นแปลงหญ้าเพื่อเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะครับเพราะว่าการปลูกป่าปลูกต้นไม้ถ้าพี่น้องเลี้ยงวัวจะเหมาะมากเพราะว่าวัวสามารถที่ปล่อยให้มันเดินตามแปลงป่าได้เลยนะครับของผมนี่สองปีนี่ก็ วัวเดินกินได้สบายนะเพราะวัวมันไม่เหมือนควายเฮ้ยถ้าวัวเหมือนควายมันก็แปลกกันสิ <laughs> เพราะวัว มันจะไม่เอาเขามันไปขวิดนะถ้าควายมันเห็นไม่ได้อุ้มคันอย่างเดียวเลย ควายนี่จะเห็นต้นไม้ไม่ได้นะคัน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 หัวทันทีเลยถ้าเห็นต้นไม้อะมันจะขวิดมันจะเบี่ยง ต้นไม้จะเสียถ้าเป็นวัวได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามก็ฝากติดตามต่อไปนะฮะก็เป็นคลิปนี้ก็ให้มาเห็นถึงเรื่องของเปลี่ยนคันนาเล็กที่มีแต่หญ้ามาปลูกป่าบนคันนาใหญ่นะครับ เพื่อเป็นบำเหน็จบำนาญแล้วก็เราได้รออะไรหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันนี่มันจะดีกว่า นะไหนๆก็ได้รอแล้วเออก็รอให้มันหลากหลายไปเลยนะครับ ได้รอต้นไม้บนคันนาด้วย ได้รอข้าวเกี่ยวข้าวด้วย ได้รอตรงนั้นตรงนี้ด้วยนะครับ การทำอะไรแล้วได้รอหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน ผมถือว่ามันสุดยอดแล้วก็ใช้เวลาวิเศษมากนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้องลองนะครับ เปลี่ยนคันนาเล็กที่มีแต่หญ้ามาปลูกป่าบนคันนาใหญ่กันนะ แล้วพี่น้องก็จะ happy happy <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ ผมคนขี้เกียจนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ สี่ ปีก็จะมาปลูกเปนอนแถวนี้แหละสวัสดีครับ มือหนึ่งต้องถือกล้องด้วยขออภัยนะครับ บัดดีมือเดียวสวัสดีครับ